Prowork สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการต่อสายไฟนะครับ ปลั๊ก พานาโซนิคนะครับ เป็นปลั๊กสองขานะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ปอกสายไฟนะครับ ความยาวประมาณ สิบสอง มิลนะครับ ประมาณนี้เนาะ ครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูตัวปลั๊กนะครับ ตัวปลั๊กจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ก็คือตัว N นะครับ กับตัว L นะครับ ตัว L ก็คือเอ่อ เป็นเส้นลายนะครับ หรือว่าเส้นไฟนั่นเองนะครับ ตัว N นี่จะเป็นตัว นิวตันนะครับ หรือว่าสายดินนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวสายไฟนะครับ สายไฟจะมีสองสีนะครับ สีน้ำตาลเป็น เส้นลายนะครับ หรือว่าเส้นไฟนั่นเองนะครับ สีฟ้าเป็นเส้น นิวตันนะครับ หรือว่าสายดินนั่นเองนะครับ วิธีการต่อก็ เส้นสีน้ำตาลนะครับ เป็นเส้นไฟนะครับ เสียบเข้าตัว L ได้เลยนะครับ ครับ ส่วนเส้นสีฟ้านะครับ เป็นเส้น นิวตันนะครับ หรือว่าสายดินนั่นเองนะครับ เสียบได้เลยครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ